ปฏิบัติไปเรื่อยๆจะหมดเนื้อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัว
โอ้แค่นี้ก็แม้แต่รู้จะไม่เอาแล้วครับ
ครับ
รู้เริ่มมีภาระแล้วก็เริ่มจะแยกออกจากรู้มาที่ตัวไม่สนใจไม่อะไรกับอะไรแล้ว
อืม อืมถูกแล้วล่ะ
ก็เริ่ม ไป ไปตาม ที่อาจารย์แนะนำหมด สูตรอาจารย์หมดเลย
อืม อืมอืม คือคนของคุณเนี่ยถือว่ามีบุญมากนะคุณเก็ตเร็วมากเลยนะดูแล้วนะฟังแค่เนี่ยคุณฟังนิดเดียวคุณก็เข้าใจแล้ว
แต่
คุณจะเห็นว่าธรรมะมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างที่เขาเป็นกันรู้ไหมไม่ซับซ้อนเลย ใช่ไหม
ไม่ซับซ้อนแต่ผมว่ามันก็โอ้ มันก็ พอสมควรเลยอาจารย์ต้องโอ้โหมันไม่มีอะไรเหลือเลย
อืม อืม
ตอนแรกๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็แค่ตาม ไอ้ แค่สักแต่ว่าแค่นั้นเอง
อืมอืม
ยิ่งทำไปนานๆมันทีนี้เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มันเริ่มจะหมดเนื้อหมดตัวอย่างที่เออ
ไม่มีอะไรมันก็นั่นแหละครับตอนนี้ก็เลย ก็เฉยๆแหละครับอาจารย์
อืมอืม
คุ้มมากอย่างที่อาจารย์บอกแหละเงินแสนเงินล้านก็
ให้มันคือ
หาซื้อไม่ได้
ไม่ได้หรอกเพราะมันหมดทุกข์ไปด้วยไงมันหมดทุกข์ไปด้วย
ใช่ เป็นสมบัติส่วนตัวครับ
ครับ
แล้วก็จะเข้าใจความจริงด้วย
ใช่มัน
จะไม่อะไรอะไรกับอะไรแล้วมันรู้หมดครับมันรู้
อืม
เพราะว่า เหมือนกับจิตเรามันเท่ากับศูนย์แล้วตอนเนี้ย
ใช่มันสุ
ไม่ติดบวกติดลบ
ใช่ใช่มันสุญญตาไงสุญญตา ที่เขาเรียกสุญญตา
มันก็ไม่ติดไม่มีการไบแอดแล้วไม่มีการเข้าข้าง
อืม
ก็จะตรงไปตรงมา
อืม
แต่ส่วนมากจะเฉยมากกว่าเพราะว่า วุ่นวาย
อืม
มนุษย์เราค่อนข้างจะวุ่นวาย
อืม
เพราะว่า ก็ ประมาณนั้นแหละเหมือนกับละครนะ
ใช่ใช่ คุณจะเห็นว่า
ขอบคุณอาจารย์มากครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมโทร รายงาน อีกแต่คิดว่าก็น่าจะ ผ่าน
คือของคุณเนี่ยนะของคุณเนี่ยไม่สงสัยแล้วนะ
น่าจะไป
คุณจะเห็นว่านะ ที่คุณเนี่ยถ้าเกิดเคยศึกษานะว่าสังโยชน์10ตัวเนี่ย ระดับโสดาบันเนี่ยจะละได้ 3ตัวคุณจะไม่สงสัยแล้วถูกไหม
ครับผม
นะที่เขาบอกว่าละ
ก็ให้สูตรอาจารย์เนี่ยก็แค่สักแต่ว่า
เออก็ง่าย
อายตนะทั้งหกภาษาทั้งหลายก็สักแต่ว่าหมด
ๆมันง่ายมากนะถ้าเกิดคนเก็ตนะแต่ทำไมคนอื่นเขายากกันนะ
ใช่ ที่จริง จริงอาจารย์มันทุกอย่างอะเป็นสักแต่ว่าหมดเฉยๆหมด
อืม อืมอืมอืม
มันตั้งเอาแค่ว่า ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรแค่ เฉยหรือว่าสักแต่ว่าหรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ทั้งหมดเลยครับที่เข้ามาเพราะว่าตัวที่ถูกรู้ทั้งหมดเลย
ใช่ อืม
สิ่งที่ถูกรู้อ่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่ เราเก็บไว้แค่ธาตุรู้กับ
อืม
ว่างแค่นั้นเองว่างก็ไม่สนใจเท่าไหร่
อืม อืมอืมแล้วจะ
แต่รู้ต้องแม้แต่ความคิดตอนเนี้ย เข้ามาเฮ้อผมก็สักแต่ว่าเฉยมันก็ต่างคนต่างอยู่
อืม
ก็ความคิดมันก็มามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติเขาต้องมาอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขา
อืม อืม
แต่พอเข้ามาอาจารย์จะบอกว่าให้รู้รู้ไหมว่ามีความคิดรู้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 แค่นั้นเองรู้ก็
รู้
พอรู้เสร็จก็
รู้
มีภาษาตัวอื่นเข้ามาก็ไปรู้อย่างอื่นไปเลยไอ้ตัวนี้ก็ทิ้งมันไปแต่ไม่ได้ปรุงแต่งมัน
ก็ อืมอืม อืม อืมอืม
ก็อยู่ของมันอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่มันก็คือรู้แล้วปล่อยผ่านรู้แล้วปล่อยผ่านไงนะมันก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรรู้แล้วปล่อยผ่านอย่างเงี้ย
ใช่ ทีนี้ผมเป็นไอ้นั่นอาจารย์เพราะไอ้อย่างเช่นความคิดแต่ก่อนนี่เนาะ
อืม
เราจะกังวลเรื่องหรือว่าเครียดเรื่องความคิดมันเกิดขึ้นอ้าวมันเกิดขึ้นมาอีกแล้ว แต่ทีนี้ตอนนี้ผมจับมันเอ้ยไม่สนถ้าไปคิดอย่างนั้นมันจะกลายเป็นเวทนาไปแล้ว
อืม ใช่ใช่
มันไม่ใช่แล้วแสดงว่ามันเกิดตัวใหม่เข้ามา
ไม่ใช่อืม อืม
มันไม่ใช่แค่ดึงอย่างเดียวเลย พอตัด ก็คือรู้เฉย
ใช่
รู้เฉยเนี่ยมันไม่มีแล้ว
อืม ใช่
มันจะมีแค่ความคิดกับ ธาตุรู้สองตัวแล้ว
ใช่
มันก็เลยมัน จะเล็กลง
อืมอืม
มันจะจัดการง่ายขึ้น
คือตัวความคิดเนี่ยมันจะไม่เข้มข้นเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมมันจะเบาๆบางๆอะเนาะมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่มันชัดมากเลยความคิดอะเดี๋ยวนี้มันจะเบาๆคิดแบบแผ่วๆอะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับประมาณนั้นแหละแล้วมันก็ไม่ค่อยปรุงแต่งนะ
อืมใช่
รู้ว่าความคิดแต่ว่ามันไม่ปรุงแต่งถ้ารู้ปุ๊บมัน ก็จะหายไปเลยมันไม่เป็นไรมันหายนอกจากว่าเราเกี่ยวกับงานอย่างเงี้ยมันก็ปรุงเสร็จมันก็จบ
อืม อืม อืมอืม
มันไม่ไปต่อครับ
มันใช้แบบเครื่องมืออะนะมันไม่ได้ไปยึดเหมือนแต่ก่อนไงนะมันเหมือนใช้เครื่องมือเสร็จปุ๊บแล้วก็วางไป
ครับก็อาจารย์ที่ ที่แนะนำผมก็บอกว่าคุณต้องใช้นี่ตาก็ต้องใช้หูก็ต้องฟังอ๋อ แสดงว่าขันธ์ห้านี่ยังไงต้องอยู่กับเราตลอดแหละ
อืมความคิดก็ต้องใช้แต่คุณใช้แบบไหนล่ะคุณไปยึดเขาไหมอะไรเงี้ยเท่านั้นแหละ
จนกว่า เราจะ ก็นั่นแหละแต่ก่อนเนี่ย อาจารย์หลายอาจารย์ที่แนะนำก็คือว่าถ้าเห็นความคิดมานี่แสดงว่าตัวเอง เหมือนกับ ไม่ก้าวหน้านะการปฏิบัติไม่ก้าวหน้า
อืมอืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ เออ
เพราะคุณไปกังวลอย่างนั้นยิ่งไปกันใหญ่
อืมอืม
ผมแค่รู้รู้รู้สักแต่ว่ารู้นั่นเอง
เออบางคนเนี่ยเข้าใจผิดบางคนเข้าใจผิด
มันก็จะ นั่นแหละเพราะมันคนจะเครียดมากเลยนะยิ่งปฏิบัติความคิดยิ่งเยอะ
อืม ใช่
ผมก็เคยเป็นแต่ก่อน อะไรวะปฏิบัติมาขนาดนี้ความคิดยังโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่พอผมมาเจออย่างเงี้ยแล้วก็มันจะไม่เครียดด้วยครับอาจารย์
ใช่ใช่
มันจะไม่เครียดมันจะเฉยๆ มันก็จะเหมือนกับผัสสะตัวอื่นเลย
ใช่ คุณเวลาเข้าใจแล้วมันง่ายมากคุณภูกับผมเนี่ยง่ายไหมมัน
อย่างพวกมโน
เหมือนมันอยู่ใน
อย่างพวกมโนอย่างเงี้ยทางอาจารย์บอกว่าเอาไว้เก็บทีหลัง
อืมอืมมันยากมันยาก
พอ นั่นแหละทีนี้มันก็ไม่ยากอาจารย์ เราสังเกตที่จิตเรา
อืม
สังเกตที่ใจเราตอนนี้อารมณ์มันเป็นยังไง
อืม
กลุ่นๆหรือเปล่าหรือว่า อารมณ์มันกังวลอะไรเงี้ย พอเห็นปุ๊บเราก็สักแต่ว่ามันก็หาย
อืม
เมื่อหายนั่นมันเป็นอารมณ์
อืม
ที่มัน อันนี้ต้องสังเกตเอาครับบางที
อืมอืม
มันเหมือนกับเป็นธรรมชาติของเขา
อืมอืม
เขาจะแสดงอะไรออกมาแล้วทีนี้เราก็คอยสังเกตเอา
อืม
ถ้าเห็นปุ๊บบางที ถ้ารู้เรายังไม่แข็งแรงพอเราก็ ดัก ไม่อยู่ก็ต้องเข้าไปดูแล้วก็พอเจอแล้วก็ละก็ได้นะครับ
อืมอืม
ประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่คือที่จริงอะคุณรู้หลักแล้วมันไม่ยากแล้วเหมือนตอนเนี้ยคุณเนี่ยนะว่ายน้ำเนี่ยคุณไม่ต้องใช้แผ่นโฟมแล้ว คุณว่าย
นี่แหละที่หลังๆมาเนี่ยอาจารย์หมออย่าต้องแฝงโฟมแล้ว1.5ไม่ต้อง
<laughs>
ก็นั่นแหละก็ ก็ใช่อาจารย์เนี่ยแบบชัดเจนแหละเพราะว่า หลายคนอ่ะลูกศิษย์และ FC นี่ทั้งหลายเนี่ยทั้งเก๊กแล้วล่ะว่า แนะนำมาเนี่ย ก็คือมันง่ายไงอาจารย์แล้วมันเข้ากับยุคปัจจุบันด้วยไม่ได้เอาแบบ ทำให้แบบโบราณไง
อืม
อาจารย์ก็จะ คือทันสมัยเรื่อยๆแบบก็จะทันสมัยมีทั้ง
อืมอืม
ภาษาอังกฤษมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คนรุ่นใหม่เนาะ
อืม
ก็ฟังแล้ว มันไม่ใช่เป็นหลวงพ่อแล้ว
อืม
ก็คือจะเป็น มันคล้ายๆกับ ยกระดับบรรยายธรรมที่ไประดับหนึ่ง
ครับ
มีศัพท์ภาษาอังกฤษหรืออะไรเข้ามา เสริมด้วยเฉพาะคนที่เห็นว่าพอคุยได้
อืมอืม
อาจารย์ก็จะพูดได้แต่ถ้าเขามีรู้เรื่องภาษา
อืม อืม
แต่ก็ บาลี อาจารย์ก็ใช้น้อยไม่เยอะหรอก
อืม
จะเอาแต่หัวใจมันจริงๆแล้วอย่างอื่นก็
อืม
คุยทั่วไป ไม่ได้คุยอะไรหลักๆก็มีแค่นั้นแต่อาจารย์จะ
อืม อืม
พยายามจะสร้างคล้ายๆกับให้เขาเกิดปัญญาให้ได้
อืม
แนวคิดอะไรบางทีเขาอาจจะคิดไม่ค่อยจะ อะไรคิด ไม่ค่อย เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็จะเปลี่ยนความคิดของเขา
อืม
คือคนเราเขาก็อีโก้หรือว่าเขาก็คิดว่าเขาถูกอาจารย์
อืมอืม
บางทีเขาติดมาด้วย แต่ส่วนมากที่มาฟังอาจารย์เพราะว่า หลายๆคนนะสนใจธรรมะก็ปฏิบัติมาหลายๆอาจารย์เหมือนกันนะเพราะว่า
อืม อืมอืม
เพียงแต่ว่ามาจบที่อาจารย์
อืม
เพราะอาจารย์นี่ถ้าฟังครั้งแรกปุ๊บเนี่ย มันเหมือนสินค้าใหม่ครับ
อืม
มันไม่เคยฟังไม่มีคนไหนเคยฟังมาลักษณะนี้มาแน่ ถ้าไม่เปิดใจรับเนี่ย อาจจะไม่ฟังเลย
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ถ้าเปิดใจใช่ถ้าเปิดก็ ถ้าเขาไม่เปิดใจรับก็เหมือนกับว่าเขาติดตัวเก่าเลยครับ
ใช่ครับ
คือเขาก็คิดว่าไอ้อย่างนั้นมันถูกแล้ว
อืมอืม
ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ถือว่าผิด
อืม
แต่คนที่น้ำไม่เต็มแก้ว
อืม
ฟังอาจารย์ได้เพราะว่าเปิดกว้างหมดเลย ก็จะดูแต่เนื้อเอาเฉพาะที่ว่า เหมือนกับใช้ปัญญาในการพิจารณาว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย ก็ปฏิบัติง่ายๆ ก็ดีแล้วครับสุดยอดแล้วมันมีทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่ง ไอ้ ที่พูดหรือออก สายธรรมะออกมาเนี่ยมีอาจารย์ละที่แปลกที่สุด ไม่มี
<laughs>
เจ้าไหนที่ออกมาในรูปแบบนี้นะผมดูไปแล้วผมก็ฟังมาค่อนข้างเยอะ อาจารย์ดังๆก็หมดเลยแต่เขาจะไปในแนวทางเดียวกันซึ่งหาวิธีปฏิบัติยาก บางทีเขาพูดแต่ผลไง
อืมอืม
พูดแต่ผลเราแต่จับต้องไม่ได้ก็คือเหมือนกับ มัน ปฏิบัติไม่ค่อยถูกครับ
อืมอืม
พออาจารย์มาในรูปแบบนี้ปุ๊บ โอ้ทีเนี้ย แทบจะไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปสนใจบาลีแต่ก่อนต้องไปท่องไอ้ตัวนั่นคืออะไรนี่คืออะไร
อืม
ยังไงอันนั้นผิดหรือมันถูก อันนี้ไม่เลยง่ายๆ ผมว่าโดยเฉพาะ กลุ่มคนที่อายุมากๆก็ฟังเข้าใจได้เหมือนกันแหละครับเพราะว่า
อืม
มันก็ไม่ยากครับ อยู่ที่การ ผมว่าอยู่ที่การอย่างที่อาจารย์ว่าศรัทธา
อืม
แล้วก็ยอมทำตาม คำ สอนของอาจารย์มากกว่า
อืม ตัวศรัทธานี่ตัวที่หนึ่งเลยนะคุณอาจจะอีกสี่ตัวคุณอาจจะไม่มีก็ได้แต่ศรัทธาต้องตัวหนึ่งเลย เพราะถ้าเกิดมีศรัทธาคุณจะตั้งใจฟังไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ศรัทธาปุ๊บคุณจะไม่ตั้งใจฟังแล้วคุณจะไม่ทำตามด้วย เพราะคุณไม่ศรัทธาไงทั้งที่ผมพูดอะไรโต๊ะก็เรียกว่า เป็นทางง่ายๆนะคุณก็จะมองเป็นของยากไปเพราะคุณไม่ศรัทธาไง นะคุณก็จะตีว่าของผมนะสอน เอ๊ะมันไม่เหมือนชาวบ้านมันไม่น่าจะถูกอะไรเงี้ยคุณก็ปรุงแต่งแล้วยังไม่ได้ลองเลย ไม่ได้ลองไม่ได้ทำดูเงี้ยคุณก็สรุปเอาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆคน ต้องการเข้ามาปฏิบัติธรรมใน ไอ้ควาไอ้ ธรรมะชั้นสูงเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์แต่ว่า
อืม
เขามาไม่ถูกนะครับเขาไปกันเยอะนะ
อืมอืม อืม
คนสนใจเยอะ คนที่มีการศึกษานี่ส่วนมากก็เกือบทุกคนแหละ
อืม
แต่ว่าก็จะไปตามเพื่อนแนะนำบ้างตามความคิดของเขาบ้าง โดยใช้ ว่าใช้กิเลสตัวเองบ้างเป็นตัวนำ
อืม
ก็คือคิดความคิดของตัวเองอะ
อืม
ว่าอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยสายเงี้ยคนชวนเยอะคนนับถือเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะ
อืม
ไปเงี้ยความน่าเชื่อถือเงี้ย ก็จะ โดยเฉพาะวัดดังๆอะ
อืม
ศรัทธาเยอะๆอย่างเงี้ย
ของคุณที่ใช้เวลากี่วันนะกี่วันกี่เดือนนะที่คุณเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มทำและเริ่มสังเกตแล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยใช้เวลานานไหม
โอ้ผมก็ฝึกมาเรื่อยๆครับอาจารย์แต่ว่าที่เต็มๆของอาจารย์ประมาณ เดือนกว่าๆครับ
อืมโหเดือนกว่าๆคุณได้ผลขนาดนี้ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะแค่เดือนกว่าเองนะ
เดือน เอาจริงเอาจังนะฮะอาจารย์บอกให้จริงเอาจัง ก็เลยเต็มที่กับมันไง
อืม
ก็เลยอู้ตอนเนี้ยหมดตัวแล้วครับ
<laughs> หมดตัวเลย
<laughs> นั่นแหละก็คือ ตอนนี้ก็อยู่ไป วันๆนะ
อืมอืม
ไม่มีอะไรแหละแต่ว่า ก็สงบดีแบบ จิตเขาจะว่างๆ
อืม
เพราะอาจารย์บอกว่า ถึง ถ้าเราเข้ากับเขาได้แล้วเนี่ย จะหกเขมรตีลังกา
ไม่มี
ตัวว่างแล้วก็อยู่
ไม่มีหลุดละ
แต่ใช่แต่มันว่างนิดๆนะครับ
อืม
มันไม่ได้เยอะ
อืม
แต่รู้แต่ว่าว่าง
อืม
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่มันจะเดี๋ยวจะขยายไปเองนะมันก็จะขยายไป
อืม
เพราะว่าความ
แต่รู้แต่ว่าว่าง
มันรู้ว่างๆอะไรนะเดี๋ยวมันจะขยายไปเรื่อย
ใช่ครับ
ขยายจากความที่เราชำนาญขึ้นแหละ นะเหมือน
ก็ตัวตนก็เริ่
เริ่มหายหายไปเรื่อย
มหาย ครับผม เริ่มหายเริ่ม แต่ว่าหายแต่ว่ารู้สึก ตัวหายแต่รู้สึก
อืม
เวลาสัมผัสเนี่ยอะไรก็รู้สึกครับ
อืมอืม
มันเหมือนกับ ไม่ได้หายจริงนะครับ
อืม
เหมือนของความรู้สึกหายแต่ว่าตัวตนยังอยู่
อืม คือไอ้ความหายนี่
ลอยๆโล่งๆเงี้ยโป่งๆเงี้ยก็ไม่รู้มองทะลุปูโป่งไป
มันหายที่ความยึดมันไม่ได้หายที่ตัวเนาะมันหายที่ความยึดยึดว่าตัวเราเนี่ย มันยึดตัวเรา
ได้ผลเกินคาดอาจารย์
แค่เดือนกว่าเองก็ได้ขนาดนี้
ผม ไม่ได้หวังขนาดนี้หรอกครับเอาแค่เอาความโลภโกรธหลงเราลดลงมาบ้างก็โอเคแล้ว เราก็ไม่ใช่นักบวชด้วย
อืม
ก็ ขอบคุณอาจารย์ มากนะครับที่ โอ้เป็นอาจารย์ หนึ่งในตองอูเลยแหละเพราะว่าสำหรับไทยนะทางธรรมเนี่ย
ไม่
ทางธรรมนะ
คือคนที่เห็นแจ้งเท่านั้นนะถึงจะพูดอย่างนี้ถ้าคนไม่เห็นแจ้งเขาก็จะกังขาผมหมดนะ
ผมไม่ได้สนใจธรรมะตัวอื่นเลยนะครับตอนนี้ผมไม่เอาเลยผมโยนทิ้งเพราะมันไม่อะไรมันไม่เอาครับมันไม่เอาเฉยๆ
อืม
นั่นแหละมันไม่เอามันก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้มากกว่า
อืม
แล้วมันจะเบากว่าเดิมครับ
ใช่ใช่คุณยิ่งทิ้ง
แต่ก่อนมันมีแต่อะไรมีแต่สัญญาบ่เยอะแยะ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ ไม่ค่อยมีแต่ว่าไม่มีภาระอะไร
ที่ เออ
แต่แฟนเขาก็คุยเขาฟังอาจารย์ทุกวันเหมือนกันแต่เขาบอกยัง
ก็ดีเดี๋ยวก็ไปด้วยกันแหละเนาะ
ใช่ใช่ครับเขาก็สนใจฟังบอกว่ารู้เรื่องไหมบอกรู้เรื่องทำไมจะไม่รู้เรื่องเขาบอก
อืมอืม
แต่ยังก็ยังใช้ชีวิตแบบโลกโลกก่อน
อืม
ค้าขายเขาอะไรเงี้ยเขาขายของขายอะไร ลงโซเชียลอะไรเงี้ย
อืมอืม ไม่ขาย
แต่ ก็ ไม่มีคำถามอาจารย์แล้ว
อืม
ไม่รู้จะถามอะไร
มันเข้าใจแล้วมันก็ไม่จำเป็นแล้ว
จะถามอะไรดี คือมันจะไปเป็นเหมือนกับไอ้จิ๊กซอว์อาจารย์
อืมอืม
มันจะไปเป็นเปาะเป็นเปาะอะไรของมันเนี่ยมันจะแก้ของมันได้
อืม
มันจะไม่มันเหมือนกับ อ๋อมันเชื่อมโยงกันนะครับ
อืมเข้าใจ
มันเชื่อมโยงกัน อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่อ๋อไอ้นั่นไอ้ แล้วทีนี้เขาจะมองไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า มันจะเข้าใจมันก็เป็นธรรมชาติไปเลย
ใช่ใช่เราเป็น
อะไรก็ นั่นนะโอ้อันนี้มัน ที่ว่ามันไม่เหลืออะไรเพราะว่าเราคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง
ใช่
ไม่มี ผมดูไปแล้วไม่มี
อืม
ผมก็เมื่อแบบโอ้ผม เมื่อกับคนตายก็เหมือนเอ้ยไม่ตายก็เหมือนตายอ่ะมันไม่มีอะไรที่จะเป็น
อืม
ไม่เป็นที่เราจะเข้าไปยึดได้เลย
อืม
ผมก็โอ้ นี่เนาะเขาว่าหมดตัวหรือว่าเหมือนกับ ยิ่งกว่าไอ้นั่นอะไรนะไอ้ ทางศาลนะไอ้ที่หนี้สินเยอะนะครับ
อืมอืม
ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ที่หนี้สินที่เขายึดทรัพย์ยึดอะไรหมดนะอาจารย์
ล้มละลายล้มละลาย
แต่ว่าล้มละลายครับล้มละลาย
อืม
อย่างนั้นเลยมันไม่มีอะไรเหลือแล้ว
อืม
โอเคครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะโทร
ผมว่า
มา consult อาจารย์เรื่อยๆ
เออ เออผมว่าไม่มีอะไรคุยแล้วล่ะคุณนะมันถึงจุดที่ไม่มีอะไรคุยแล้วนะ
แต่ก็ฟังคลิปอาจารย์ทุกวันครับ
มันจะมีปัญญาของผมเข้าไปนะมันจะได้
ใช่มันมีบางเกือบทุกคลิปอะทุกคลิปจะมี
ในแง่คิด
ต้องมีอะไรสักหนึ่งที่เพิ่มปัญญาขึ้นมานิดหนึ่ง
อืม อืมอืม
เพิ่มทั้งนั้นเลย มันไม่มีหรอกทุกคลิปมีประโยชน์หมดเลย เพราะคำพูดของอาจารย์นี่จะแปลกใหม่แล้วก็จะมาใหม่เรื่อยๆแล้วก็ ที่สำคัญ ก็คือ ยังไงล่ะ คือมีแต่เข้มข้นไปเรื่อยๆแล้วก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆว่าเรามั่นใจแล้วที่เราปฏิบัตินี่มันถูกต้อง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ตอกย้ำความ ว่าเรามาถูกทางไงอาจารย์
อืมอืม ตัวคุณเองจะรับรองตัวคุณเองอะไม่มีใครหลอกคุณได้หรอกนะเพราะว่าตัวคุณเองจะเป็นผู้ที่รับรองตัวคุณเอง
ก็น่าจะมีส่วนครับอาจารย์เพราะว่า แต่ตอนนี้ก็ผมก็ชอบอยู่เงียบๆมากกว่าไม่ใช่สายผมคงไม่ใช่สายสอนอาจารย์หรอกพูดไม่ค่อยเก่ง
อืม
เพราะว่า คงอยู่แค่พัฒนาตัวเรา ให้ตัวเรานี่มัน กับ เข้าใจ ธรรมชาติเข้าใจความจริงมากขึ้นครับอาจารย์
อืมอืม ดีแล้วนะ
ก็ยังไงก็
อืมดีแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็คงได้ไปจัดคอร์สที่สุรินทร์เนาะ